สวัสดีครับผมเอลำปางนะครับวันนี้จะมาสอนเทคนิคในการดูพระลึกลับกินตับทั่วไทยนะครับบางท่านอาจจะไม่รู้จักนะครับอันนี้เขาเรียกว่าพระรอดลำปางหลวงครับเนื้อสำริดนะครับจะสร้างในปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบห้านะครับพระแบบนี้นะครับโดยนะครับวรรณะโลหะพระเวลาเราหยิบพระขึ้นมานะครับพระนะครับจะออกแบบสีแดงนะครับเป็นแดงแบบเถื่อนๆครับแดงออกล้ำน้ำตาลออกน้ำตาลหน่อยนะครับเพราะว่าสมัยก่อนนะครับจะใช้แบบโลหะผสมนะครับหลายๆแบบนะครับลักษณะพิมพ์นะครับนะจะเป็นพระพุทธนั่งพิมพ์สมาธิครับลักษณะนะครับการวางวงแขนนะครับฝั่งนี้จะวางกว้างกว่านะครับเวลาเราสังเกตดูแต่ฝั่งนี้จะวางแคบครับเห็นไหมครับร่องอากาศของแขนฝั่งนี้จะแคบฝั่งนี้จะกว้างกว่าแล้วนะครับนะครับลักษณะนะครับของเศียรพระจำให้แม่นตรงนี้นะครับเศียรพระจะเป็นนูนไข่เหมือนไข่ไก่ครับนี่เห็นไหมจะนูนออกมานะครับจะเป็นวงรีเหมือนไข่ไก่นะครับนะแล้วนะครับบริเวณขาพระพุทธนะครับฝั่งขวานะครับจะทับฝั่งซ้ายแล้วนะครับเวลาสังเกตดูจุดด้านหลังครับนี่ก็เป็นลักษณะในการดูนะครับนะเราดูพระแท้บ่อยๆครับนะครับนะองค์นี้นะครับมีการแต่งเดิมจากเวลาเขาเทหล่อมานะครับนี่เป็นองค์ที่แต่งเดิมนะนี่ครับลักษณะเราจะเห็นร่องรอยการตะไบครับเก็บงานของช่างสมัยก่อนซึ่งเป็นองค์ที่พิเศษนะไม่ค่อยเจอบ่อยนะครับเพราะส่วนใหญ่นะครับพระรอดลำปางหลวงนะครับเวลาหล่อมาส่วนใหญ่จะไม่มีร่องร่องรอยการแต่งนะครับแต่องค์นี้เป็นองค์ที่ช่างนะครับแต่งเก็บตะไบนะครับเห็นไหมนะครับนั่นเนี่ยรอยตะไบพวกนี้ครับจะเป็นเหมือนตะไบพวกวัดสุทัศน์นะครับสองสี่กว่านะครับจุดสำคัญในการดูครับเราดูธรรมชาตินะครับรอยย่นนะครับเหมือนหนังช้างนะครับด้านหลังนี่ครับเราจะเห็นไหมจะเป็นรอยซิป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 เป็นแผ่นเป็นแว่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 นด้านหลังครับนี่ครับลักษณะนะครับพวกนี้ครับนี่ครับนี่ครับเห็นไหมแว่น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 แล้วมีคราบดำๆครับพวกนี้บางทีเป็นดินเบ้านะครับนะดินดำๆเนี่ยครับที่เกาะตามซอกพระนะครับนะพวกนี้เขาเรียกว่าดินขี้เบ้าครับซึ่งเกิดจากการหล่อนะครับนะนี่ครับจากการพอกแล้วก็หล่อนะครับนะนี่ครับเนี่ยครับจะมีพวกดินดำๆนะครับตามซอกลักษณะหลังจะย่นเหมือนหนังช้างครับเวลาเราดูนะครับนะจำสีวันหน้าพระจะออกแบบทองแดงเถื่อนๆหน่อยนี่ครับเห็นไหมจะออกทองแดงเถื่อนๆนะครับดูจะออกทองแดงเถื่อนๆหน่อยนะครับนะเนี่ยวันนะจะออกทองแดงเข้มๆหน่อยครับนะสภาพแบบนี้นะครับสวยๆเรทราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทจนถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับนะใครมีผมยินดีรับเช่านะครับนะนะครับส่งรูปภาพมาขายได้นะครับพิมพ์ไลน์แอดนะครับนะนะ at sign นำหน้าตามด้วย A ภาษาอังกฤษพิมพ์เลขสามตัวตามด้วยเลขเจ็ด สี่ตัวครับนะนะครับเป็นความรู้แล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับวันนี้ผมเอลำปางต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ